สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมก็วันนี้ก็กลับมาสำหรับการรีวิวอีเวนต์จี้เครื่องรางที่เพิ่งอัปเดตมานะครับผมก็จะเป็นจี้เครื่องรางสำหรับ support ตัวละครใหม่นะครับก็คือตัวละครโคนะครับผม ครับสำหรับจี้ที่มาในครั้งนี้นะก็ จะมีทั้งหมด3จี้ที่เป็นจี้ใหม่นะครับแล้วก็มีจี้ย้อนหลังนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของแต่ละจี้นะครับผมก็สำหรับจี้แรกนะครับก็จะเป็นเกาะลอยฟ้า Super Dimension นะครับก็คือมีทอยหน้าหลัง 70% แล้วก็ มี Dimension 44% นะครับก็คือเมื่อก่อสร้าง landmark หรือว่าเราตก landmark เนี่ยก็จะมีโอกาสย้ายไปที่ พื้นที่หัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นรองเท้าติดปีกของโคนะครับผมความสามารถก็คือมีป้องกัน Victory 70% นะครับแล้วก็ เมื่อตก landmark Dimension ก็จะมีเป็น 50% นะครับซึ่งจะมากกว่าเกาะลอยฟ้า Super Dimension นิดหน่อยนะครับก็คือประมาณ 6% ครับผม แล้วก็มีอีกความสามารถหนึ่งก็คือว่าเมื่อ เราตกพื้นที่ของเราภายในแถวเนี่ยก็จะขังคุก ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดทั้งแถวนะครับ ต่อไปจะเป็นรองเท้าโล่ครับผมเพราะว่าเนื่องจากตัวโคเนี่ย ความสามารถของมันอาจจะไม่มีโล่ในตัวใช่ไหมครับก็คือเราต้องมีจี้โล่นะครับผมเพื่อ ยื้อเกมหน่อยนะครับก็สำหรับรองเท้าโล่โคครับก็คือว่าเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 50% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้นนะครับซึ่งจะเป็นโล่ธรรมดาครับไม่ใช่โล่ซูเปอร์นะครับแล้วก็มี Dimension 50% นะครับ แล้วก็ความสามารถของการขังคุกภายในแถวนะครับเมื่อเราตกในพื้นที่ของเราในแถวนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นจี้เลหลังนะครับก็จะมีเกาะลอยฟ้ากับดักนะครับเกาะลอยฟ้ากักขัง ปืนหมัดแมวเหมียวบอทหุ่นไล่กาแล้วก็หมวกระเบิดไทเทเนียมกับ สวีทบอทหุ่นไล่กานะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ครับผมชิ้นส่วนเราต้องใช้ก็จะเป็น A บวก2ชิ้นนะครับ A ธรรมดา ก็จะมี A แบบลูกไฟนะครับก็คือ ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มีดาว A นะครับ2ชิ้นแล้วก็ ท้องฟ้ายามค่ำคืนธรรมดา A อีก2ชิ้นนะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าปกติ A มันจะมีชิ้นเดียวแล้วก็ A บวกหมายถึงว่า มันจะมีแบบเดียวครับอันนี้มันแยกมา2แบบนะครับ เรามาดู เปอร์เซ็นต์การโอกาสที่จะออกนะครับผมว่า ยากหรือเปล่านะสำหรับอีเวนต์นี้ซึ่งตัวละครโคผมก็ได้ไม่ได้ปิดมานะครับผมเพราะว่าผมว่า อะไรนะ ตัว ชื่ออะไรแล้วอ่ะ ลืม <laughs> เดทนะครับก็น่าจะยังเล่นได้อยู่ครับผมเพราะว่า ไม่รู้อะผมว่า skill โคมันก็โหดนะแต่ว่า ผมว่าเดทมันครบครันกว่านะสำหรับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูถึง อัตราการสุ่ม rate นะครับก็สำหรับอัตราการสุ่ม rate นะครับ ก็จะเป็นการสุ่มจี้เครื่องรางแบบพรีเมียมนะครับก็คือกล่องธรรมดานะครับก็ A บวก 1.1 นะครับแล้วก็ A ธรรมดาที่เป็นดาวครับ 1.4 กับ A ที่เป็นท้องฟ้าค่ำคืนก็คือ 2.5 นะครับ ถ้า A บวกมา 1.1 ผมคิดว่า G1 ประมาณ 5-6 พันครับผมแต่ถ้ามา 0.9 เนี่ยก็จะยากหน่อยแต่ว่ามา 1.1 นะครับ ก็ถือว่า เป็น rate ทั่วไปแหละประมาณ 5-6 พันต่อจี้นะสำหรับคนที่ ผมคิดว่าแพงนะหมายถึงว่าถ้าปิด 5-6 พันเนี่ยก็คือค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า ถ้าโชคดีอะครับจี้เนี่ยครับมันก็ 3,000 ก็ปิดได้แล้วประมาณ 3,500 4,000 อะแต่ว่าก็ อยู่ที่ดวงและของแต่ละคนด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา มาวิเคราะห์ดีกว่าว่าไอจี้พวกเนี้ยมัน support ไหมนะเพราะว่า เรามาดู skill ของโคกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับผมก็ skill โคก็คือจะเป็นการอัญเชิญอีกาเมื่อเรา ตก landmark หรือก่อสร้างก็คือจะอัญเชิญอีกาก็เราก็จะเลือกพื้นที่ แล้วมันก็จะอัญเชิญ คนในแถวนั้นนะมาตกที่อีกาเราโดยที่ไอ้พื้นที่เราเลือกของอีกามันก็จะเป็นการสร้าง landmark กับเก็บค่าผ่านทางเพิ่ม4เท่านะครับ แล้วก็จะมีความสามารถเสริมก็คือ marble หายไปก็คือว่า เอาง่ายคือถ้าติดเอฟเฟกต์นี้คือเราก็จะต้องกู้เนาะหรือไม่ก็ใช้การ์ดเอฟเฟกต์นางฟ้านะครับ ก็คือโจมตีหลักมันคือเนี้ยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียแหละเพราะว่า ตัวมันอะมันไม่มีโล่ในตัวเลย ดูจาก skill เนี้ยก็คือมีย้ายที่ยืนเพิ่มค่าผ่านทางแล้วก็ละเว้นค่าผ่านทางเนี่ยก็คือ มันก็จะไม่มีโล่ในตัวใช่ไหมครับ มันก็เลยมีจี้ลิงขึ้นมาซึ่งถ้าใครทำอีเวนท์ที่แล้วอ่ะก็ ผมก็อย่างที่ผมดูก็คือแนะนำให้ปิดจี้ลิงไปด้วยแหละแต่ว่า ก็อีเวนท์ที่แล้วอ่ะเนาะเพราะว่าจี้ลิงอ่ะมันจะชาร์จโล่ครับซึ่งมันจะต่างกับไอ้รองเท้าโล่เมื่อกี้เนาะเพราะว่ารองเท้าโล่เมื่อกี้มันเป็นโล่ธรรมดาแต่ว่าไอ้จี้ลิงเนี่ยมันจะเป็นโล่ซูเปอร์ครับซึ่ง โล่ซูเปอร์เนี่ยก็จะ ป้องกัน victory ด้วยนะครับผม ซึ่งเซตที่เขาใช้เนาะก็จะมีกักขัง ระเบิดไทเทเนียมหมวกแล้วก็ ฟองสบู่หลุมดำถ้าสมมติว่า ไอ้กักขังเนี่ยผมว่าคนที่เล่นโคผมแนะนำให้ปิดจี้นี้นะ ไอ้รองเท้าอยู่ไหนนะไอ้รองเท้า กักขังอ่ะเพราะว่ามันได้กักขังในตัวด้วยใช่ไหมแล้วมันก็ได้ dimension ในตัวด้วยแล้วก็มีกันวิกด้วย แต่ทีนี้อ่ะคือ เราตัวโคมันจะไม่มีเดินด้านหลังใช่ไหมล่ะ เราก็ควรจะ มีเกาะลอยฟ้าสักอันหนึ่งเนาะแต่ถ้าเราปิดเกาะลอยฟ้า super dimension เนี่ยมันก็จะ ความสามารถของ dimension อ่ะมันก็จะซ้อนกับไอ้รองเท้าของโคเนาะเพราะว่ารองเท้าของโคมันก็จะมี dimension ให้ด้วย ข้อมูลพิเศษ ถ้าจัดจี้นะก็คือต้องมีจี้ไอ้ลิงเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะว่าต้องมีจี้เอาง่ายคือต้องมีจี้สร้างโล่หนึ่งอัน แล้วก็มีโล่ เรามีสร้างโล่เนาะแต่ไอ้จี้เนี่ยผมว่า สำหรับใครที่ยังไม่มีจี้ลิงอ่ะไอ้จี้นี้ก็แนะนำเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันก็ต้องมีโล่เนาะสำหรับให้เกมมันยื้อแต่ยกเว้นว่า มันจะ one turn มันก็ one turn ได้แต่ว่ามีโล่ไว้ก่อน <laughs> เพราะไม่งั้นตัวมันจะไม่มีอะไรกันเลยยกเว้นหมวกเนาะสำหรับหรือว่าจี้อื่นๆทีนี้เราปิดจี้นี้ใช่ไหมเราก็ต้องมีเกาะลอยฟ้าซึ่งเกาะลอยฟ้าที่เขาใช้กันตอนนี้ก็จะเป็นเกาะลอยฟ้ากักขังใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเกาะลอยฟ้ากักขังอ่ะ มันก็จะชนกับไอ้รองเท้าเมื่อกี้ใช่ไหมแสดงว่า ในเกาะลอยฟ้าผมว่าไอ้เกาะลอยฟ้าที่เหมาะเนาะก็อาจจะเป็นเกาะลอยฟ้าเนรเทศก็ได้หรือว่าเกาะลอยฟ้า หลุมดำก็ได้ เพราะว่าเกาะลอยฟ้ามันมีอะไรบ้างนะ เกาะ เนี่ยเกาะลอยฟ้าเนรเทศก็ได้เพราะว่าจะทำให้อีกฝั่งมันเล่นได้น้อยลงเนาะหรือไม่ก็ เกาะลอยฟ้าหลุมดำเราก็จะ มีโอกาสที่จะเล่นได้มากขึ้น นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นจี้ที่ แนะนำเนาะสำหรับคนที่เล่นโคนะแต่ผมไม่เล่นโคเนาะแต่ผมก็ไปดูรีวิวแบบ ของท่านอื่นๆมาแล้วแหละตัวมันก็ค่อนข้างโหดเนาะเพราะว่ามันก็ เป็น skill ที่ มันมีไอ้ผนึกเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ marble หายไปอ่ะซึ่งมันจะเป็นการที่ทำให้เราสามารถ บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะต้องใช้การนางฟ้าหรือว่าต้องกู้ได้เลยนะครับและถ้าสมมุติว่าเรามีขังคุกเพื่อในตัวได้ขังคุกจากจี้เนาะ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นก็คือว่า เราอาจจะจบ one turn ได้ง่ายขึ้นครับผมเลยไอ้จี้ที่ผมแนะนำก็คือรองเท้าติดปีกโคเนาะสำหรับคนที่ ไม่คือต้องแนะนำแหละเพราะว่ามันต้องใช้ขังคุกมันจะเล่นได้ง่ายกว่าสำหรับโคส่วนไอ้ส่วนรองเท้าโล่อะถ้าใครมีจี้ลิงที่เป็นของโคเนาะก็ข้ามไปเลย แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีจี้โล่เนาะ ก็เล่นกับโคได้เหมือนกัน แต่ว่าจี้โล่ผมว่า โล่เนาะ ในความคิดผมว่าจี้นี่เหรอมันก็มีความสามารถที่เยอะเหมือนกันแต่ว่า คือจี้โล่มันมีหลายๆคือจี้โล่มันมีเยอะมากอะคือคนที่ท่านใดที่เล่นโคก็อาจจะลองไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับผมส่วนเกาะลอยฟ้า Super Dimension เนี่ย ผมว่า <laughs> ปิดรองเท้าติดปีกดีกว่าเพราะว่ามันก็มี Dimension เกาะลอยฟ้าก็มี Dimension ซึ่งมันจะซ้อนกันเนาะสมมติถ้าเราใส่เกาะลอยฟ้าแล้วก็ใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าได้แหละแต่ว่า มันทับความสามารถกันอะไม่รู้น่าจะเด้งออกแหละ แล้วจี้ย้อนหลังก็ นี่ไอเนี่ยสำหรับจี้กักขังเนาะแต่ถ้าปิดจี้กักขังจริงอะผมว่า ไอไปปิดไอรองเท้าติดปีกดีกว่าเพราะมันก็มีกักขังด้วยแถมเปอร์เซ็นต์มันมากกว่าปะ นี่42ไอ้นี้33โอ้ตั้ง19% อยู่ 9% เนาะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเหมือนจี้ดาตากันเปอร์เซ็นต์ดา 5% อะ แล้วก็มีหมวก ไทเทเนียม อันนี้ใช้4ชิ้นในนั้นใช้5ชิ้น 5ชิ้นเนาะ อย่างที่บอกประมาณ 5-6 พันอะที่หนึ่ง สำหรับคนที่ดวงปกติเนาะ ก็มีอะไรไหมอ่ะอันนี้ก็อีเวนต์ มีแค่นี้แหละสำหรับอีเวนต์นี้เนาะก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องราง โค ที่ ค่อนข้างดีนะสำหรับใครที่เล่นโคเนาะ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ รีวิวอีเวนต์ก็มีไว้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมารีวิวว่าไอ้เดนเนี่ยตอนเนี้ยมันสามารถสู้โคได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้ว่างมาเล่นเกมเศรษฐีนี่แหละหลังหายไปนาน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ